อ่าครับจากไอ จากที่เราเป็นคนดูต้นทางที่กิฟซี่ที่ผับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ที่ ครับไอหลังจากที่เราได้ได้ได้แจ้งไปเนี่ยเรา หลังจากเกิดเหตุอ่ะเราได้ติดต่อกับสามผู้ต้องหาที่ที่ ที่ฆ่าดีเจเต้เต้ไหมครับ
ผมไม่รู้จักครับสามผู้ต้องหาที่เหลือ
อืม
เพราะผมกลับออกจากผับแล้วผมก็ แยกแยกเลยครับ
อืม หลังจากเราแยกเนี่ยเราตรงมาที่ด่านพระเจดีย์สามองค์เลยไหมครับ
เปล่าครับกลับบ้านก่อนครับเข้าบ้าน
อืม อืม แล้วค่าค่าจ้างของเราเราเราได้เท่าไหร่ครับ
ผมไม่ได้ครับ
อืม
เพราะว่าผมไม่ไม่รู้ว่าเขาว่ามันมีคดีอย่างเงี้ยขึ้นมา
อืม
ผมคิดว่าเป็นเรื่องแค่แบบชู้สาวอะไรแค่นี้ครับแค่ทะเลาะกันแบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ตอนนั้นอ่ะเขาเขาจ้างให้เราทำอะไรบ้างครับที่แรกอ่ะ
เขาไม่ได้จ้างเลยครับ
อืมเขาแค่ให้เราเราเป็นคนดู
ใช่ครับ
อืมแต่เราเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุเหตุการณ์อย่างนี้
ใช่ครับ
ครับครับผมครับผมครับ
จากกรณีที่ดีเจเตเต้โดนลอบทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ ในกรณีเนี้ยไอในคดีเนี้ยครับไอเราอะมีส่วนส่วนร่วมยังไง
ส่วนร่วมไง ผมไม่ได้มีส่วนร่วมค้าเขาครับ
อืมแต่แต่เราเป็นเอ่อเราเป็นคนที่ชี้ชี้ตัวหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับแต่ผมผมไม่รู้ว่าเขาเขาจะไปฆ่าหรือว่าอะไรเงี้ย
อืม ตอนที่เราชี้ตัวเนี่ยเราอยู่ตอนนั้นน่ะเราเราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่กิฟซี่เหมือนกันครับ
อืม แล้วเราก็คอยสังเกต ดีเจเตเต้ตลอด
เปล่าครับผมก็นั่งอยู่เฉยๆครับรอผับเลิกเนี่ย
จะคุยปห้าความลับกันนะ น้องถ่ายร้อยน้องในผับที่อะไรคุยเบื้องต้นแล้วนะ คุยเบื้องต้นแล้ว อ่ะ